และนี่ก็คือเรื่องราวอันน่าเศร้าของ batman คนนี้ที่จมปลักอยู่แต่กับความแค้นอันน่าพิศวง บายจ่างู Jesus เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อผมอยู่เลนบนแล้วโดนกดดันโดยฟลอเรนติโนและซิล
โดแบททำไมมึงไม่เข้ามาว่ากูอยู่แค่สองไม่ใจเหรอแบทกากว่ะ
สถานการณ์ยิ่งย่ำแย่ไปหนักเมื่อฟลอเรนติโนมาทักทายผมถึงเลนกลาง
ขอจิ้มทีดิเพื่อน กากว่ะ
และในเมื่อผมมีโอกาสผมจึงทำการลงมือฆ่าซิลอย่างเลือดเย็น
ไอ้แบทมึงทะเลาะกับเฟอร์เรนเกี่ยวเฮียอะไรกับกูวะ
แต่เรื่องราวมันยังไม่จบเพียงแค่นั้นเมื่อผมอยู่เลนบนเพียงลำพังผมโดนลุมกระทำย่ำยี
มึงตายเอาไปโดนไอ้มึงตายมึงตาย
โดยทั้งจากแรดแล้วก็จากซูเปอร์แมน
เย้ยแม่งรอดได้ไงวะเนี่ยดวงดี
แต่ผมก็รอดมาได้ เพราะผมเก่งและผมคือแบทแมน
มึงแค่ดวงดีสัตว์เอ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะมึง
เมื่อความโกรธแค้นมันยังฝังอยู่เต็มหน้าอกผมผมพยายามที่จะสู้กับฟลอเรนติโนแล้วพยายามฆ่าเขาแต่มันไม่เป็นผล
อะไรแบทแมนอะไรแบทแมน ไปฝึกมาอีกสิบปี ไปฝึกมาอีกสิบปีมึงอะ
และแล้วเวลาแห่งการล้างแค้นของผมก็มาถึงเมื่อฟลอเรนติโนมากวนตีนผมหนึ่งเลนกลาง ผมไม่ลังเลที่จะเปิดมัน ผมซัดทุกอย่างที่ผมมีด้วยความแค้น แล้วผมก็ขวาหนึ่งดอก
ฝากไว้ก่อนเถอะมึงไว้เอ้ย
โง่ เมื่อผมกำลังตีป้อมอยู่เลนกลางอย่างสบายใจทันใดนั้นแรดก็มาหาเรื่องผมแล้วก็ซัดผมไปหมัดสองหมัด ผมยังเก็บความแค้นนี้ไว้เพื่อที่จะชำระล้างกับมันในอนาคต
มึงเจ้าคิดเจ้าแค้นจังวะ
เมื่อผมเห็นเพื่อนผมกำลังโดนลุมยำ ผมจึงพุ่งเข้าไปใส่ด้วยความเครียดแค้นเพราะมันเป็นฟลอเรนติโนกับซิล แต่แรดมันก็เข้ามาขัดจังหวะผมแล้วผมก็ฆ่ามันไม่ได้ ผมเจ็บใจยิ่งนัก ผมเลยเข้าไปซุ่มในพุ่มไม้แล้วรอเวลา
โอ้มึงใจเจ้าคิดเจ้าแค้นอะไรขนาดนั้นแบท
และแล้วเวลาของผมก็มาถึงเมื่อมันประมาทแล้วเดินออกจากป้อมโดยไม่รู้ว่าผมซุ่มอยู่ในนี้ถึงสามสิบห้านาท
เจ็บเหลือเกิน
ี
เจ็บเหลือเกิน
สามสิบห้านาทีแม่มึงอะกูเห็นมึงยืนงงๆอยู่ในพุ่มแค่ห้านาที และแล้วความแค้นก็เข้าครอบงำผมอีกครั้งหลังจากที่ผมเห็นฟลอเรนติโนยืนอยู่คนเดียวผมจึงจัดการเขาด้วยความแค้นของผมโดยมีอีกนิดช่วย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ห่า
ลุมกระทืบ
โอ้แม่งลุมนี่หว่าใจหนึ่งหนึ่งกับกูเปล่า
ในขณะที่ผมกำลังพยายามสงบสติอารมณ์เพื่อระงับความโกรธแค้นทันใดนั้นซูเปอร์แมนก็โผล่เข้ามาโดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่ผมจึงจัดไปหนึ่งดอกแล้วก็ปล่อยให้แม่งตาย
ลาให้ไอ้กี่ตัวมาเนี่ยอ้า อ้า แม่งยาชิบหายเลยซุ่มผู้ไม่พวกกากเอ้ย
และด้วยความแค้นถึงผมไม่รู้ว่าผมไม่แค้นมันตอนไหนผมก็ลุมกระทืบซูเปอร์แมนอีกหนึ่งรอบ
ฮ่าฮ่าอีกนิดมึงเสร็จกูแน่ว้าย ไป
ผมไม่แค้นมันตอนไหนวะ
นั่นสิมึงมาแค้นกูตอนไหนวะเนี่ยไอ้ห่าลากเอ้ย
ฟิลนี่คือวันตายของเจ้า
โอหังแน่จริงมึงก็เข้ามาในป้อมกูสิ
มึงท้ากูเหรอ
เฮ้ย
กูได้ยืนขึ้นเลยก็มาสิวะตายก็ตายคู่สิวะ
เฮ้ย เกรงใจป้อมกูบ้าง เออ มันคุ้มไหมล่ะไอ้ห่าลากตายสองควายเอ้ย โง่
พอ batman คือ assassin ดังนั้นผมจึงออกล่าเหยื่อที่เป็น carry
แม่งไอ้มาไงอีกวะเนี่ย
Easy และแล้วความเครียดแค้นและการล้างแค้นของผมก็จบสิ้นลงหลังจากที่ผมชนะเกมนี้ได้อย่าง
กูไปทำอะไรให้มึงแค้นตอนไหนวะเนี่ยตบกูเอาไอ้ห่า
easy
แค้นบ้าแค้นบออะไรมึงก็แค่เลือกของมึงไปเอง
และคุณก็ไม่ต้องสงสัยว่าใครที่จะได้ เอ็ม วี พี ในเกมเกมนี้
เออมึงเอาไปเลย เอ็ม วี พี
ซึ่งเป็นผม batman คนเดิมคนนี้ฮึ ไม่รอช้าใช้บัตรเพิ่มดาว เพิ่มไปหนึ่งดาว โอ้ Commander หนึ่ง welcome to Conqueror แต่ก็ไม่ได้ขึ้นสักที
โง่ๆอย่างมึงมันไม่ได้หรอกคอนคูลเลอร์
โอ้ batman โอ้ หล่อเท่
เท่พ่อมึงสิ